กราบสวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้วนั่งยักษ์ นั่งยักษ์น้องหมิวรัชฎาพรสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับเจ
อุ๊ย
<laughs> สวัสดีครับ
ไปเต้นรถแห่กันไหม
ไปเต้นรถแห่ เว้ยเขาไปกินลาบงัวมาแล้วไปกินลาบงัวมาแล้วงานแต่งนี่น่ะ งานแต่งนี่น่ะ
อุ้ยบอกกล้าไปค่ะ
สวัสดีครับท่ายในตาเลย <laughs> มื้อนี้คือมาหลายคนคือส่งหลายๆบัดหนึง
มื้อนี้หลายปะค่ะ
ฮะคือส่งหลายๆคนแต่ก่อนคือมาสองสามคนหนึ่ง
ทีมงานมาหลายแห้งมื้อนี้ค่ะ
อันไปใส่เสียงเพลงอีหยังอีกนี่
ไปใส่เสียงแม่เพลงแม่จักรจันทร์ค่ะ
อ๋อเป็นเพลงพิเศษ
เพลงพิเศษชื่อเพลงว่าขึ้นฮอดจักรจันทร์
ขึ้นฮอดจักรจันทร์
แม่นค่ะ เป็นเพลงด่วนด่วนแห้งเพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดแบบว่าเพื่อที่
ติดตามได้ทางช่องใดหนอเพลงนี้
อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบใช่ไหม
เพราะว่าเป็นการคุยกันระหว่างเป็นโปรเจกต์ระหว่างเฮียหน่อยกับพ่อโจ
โอ้แต่ว่าเป็นเพลงพิเศษ
แม่นค่ะ
สำหรับน้องหมิวรัชฎาพรเป็นคนถ่ายทอดอารมณ์
แม่นค่ะเทิงร้องเทิงน้ำตาคลอย่านไห้ย่านใส่
ฟังท่อนเดียวนึงกับไห้ไหม
อุ้ยแบบ
ฟังท่อนเดียวบอกว่าได้เลยมันได้เลย
ค่ะ
คือทั้งเสียงร้องทั้งอารมณ์ทั้งเนื้อหาของเพลง
ค่ะ
เข้ากันเป๊ะเลยเหมือนกับว่าเราซ้อมมาเป็นปีแล้วอ่ะ
ค่ะ
ตามที่ไอ้ฟังร้องนี่เนี่ยฟังร้องแล้วมันรู้สึกว่ามันได้อารมณ์มันกินใจ คนฟังกับไห้น้ำพุ่นละอีหลี
โอ้ย
ชื่อว่าเพลงอาลัยแม่เย็นเต
คือฮอดจักรจันทร์
อ๋อขึ้นฮอดจักรจันทร์
แม่น
<laughs> นึกว่าอะไรแม่เย็น <laughs> เขาพากันเอิ้นแม่เบิดซั่นน่ะเนาะ
<laughs>
ขึ้นฮอดจักรจันทร์
ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเร่งงานอยู่
จักรจันทร์ดาวไพรนี่ป่ะจักรจันทร์เสียงอีสานนี่เนาะเห็นปะ
แม่นค่ะค่ะเต้น
ปินมาทางนี้นะ
ใช่ คือฟังเพลงนี้นึกถึงเลยอ่ะ
อืม
เออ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 ต่อไปค่ะเพลงต่อไปค่ะเพลงหยัง
โอ้ย แล้วไอ้ MV เพลงนั้นเพลงปล่อยเมื่อไหร่ MV
เพลงมนต์หน้าหน้าทองต้องหลังงานแม่จักรจันทร์ก่อน
อ๋อต้องหลังงานไปนู่น
ใช่ ต้องหลังงานแม่ก่อนเหรอจังจะสิปล่อย ต้องเอาเพลงนี้ปล่อยก่อน
อ๋อ
ต้องปล่อยเพลงพิเศษ
ก็คือเพลงพิเศษนี่ปล่อยด่วนเลย
ใช่ค่ะ ปล่อยด่วนค่ะ
ถ่ายมิวสิกแล้วบ่ ถ่าย MV หรือยัง
ไม่รู้ว่าเพิ่นจะทำเป็นภาพแม่หรืออะไรยังไม่ทราบเลย แต่ว่าหลักๆก็คือทำดนตรีใหม่เพลงใหม่ เป็นเพลงพิเศษทำโปรเจกต์ร่วมกันกับน้องออฟสุรพงษ์ค่ะ
คิดฮอดจักรจันทร์นะดิ
แม่
ก็ร้องคู่กันบ่เป็นเพลงเดี่ยวไม่ใช่เหรอ
คนละเวอร์ชันของมิวจะเป็นเวอร์ชัน
อ๋อคนละเวอร์ชัน
ของน้องจะเป็นเวอร์ชันผู้ชายแต่ว่าเนื้อเดียวกันดนตรีเดียวกัน
ก็คือแต่ว่าโปรเจกต์อยู่เดียวกัน
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เอาก็ได้มาฮอดตะเวนเด้
มาสอนพี่หน่อย
มาตั้งแต่บึงกาฬเลยบ่มื้อนี้หรือว่ามาแต่ไส
มาตั้งแต่สารคามเฮ้ยบ่แม่นมาตั้งแต่กรุงเททพค่ะ
อ๋อมาจาก มาจากกรุงเทพ
ไปหยังกรุงเทพไปหยัง
ไปห้องอัดมาแล้วก็ไป
แล้วก็เฮ็ดมีหยังอีก
โอ้ยมีหยังอีก
ตอนเข้าห้องอัด
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ตั้งแต่ป๋าโชคสร้างรายได้มานี่
อัดไปหยังมา
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งแต่ป๋าโชคสร้างรายได้มานี่ แต่ตดหมิว รัชฎาพรก็บ่กล้าตดนะพี่น้องค่ะ
เออ เพิ่นสร้างรายได้แล้ว เพิ่นมันดิบัดนี้
มัน
เข้าห้องน้ำก็แล้วกัน เข้าห้องน้ำก็ถ่ายเบิด
ถ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้าคือเขาว่านั่นน่ะ
เฮ้ย เห็นบ่ FC เขาไปคล้องพวงมาลัยในห้อง
ป๋า ต่อไปสิบ่มีฮอดเวลานอน บ่มีฮอดเวลาขับรถเด้บัดนี้
ต่อไป FC
ขับ มึงขับเองเลยว่าซั่นว่า
ต่อไปบ่มีเวลา เพราะว่าเข้าห้องน้ำ FC ก็ต้องคล้อง
ต่อไปสิปล่อยศิลปินขับรถเองเด้บัดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ ต่อไปสิปล่อยศิลปินขับรถเองนะ คนขับรถของหมิว รัชฎาพรจะ
ไงเด้อ
สิถิ่มงานมาถ่ายคลิปพี่น้อง
เอากันเลยก็ได้เด้อ
บ่เป็นหยัง
ต่อไปสิถิ่มงานมาถ่ายคลิปได้ป๋าโชคบัดนี้ ต่อไปสิบ่
ฮะ ลาวสิลาแล้ว
ลาวสิลาแล้ว
ลาวสิลาแล้วค่ะ
ลาไปไส ฟ้าวลาแท้ เดี๋ยวพู้นน่ะ หม่องสถานที่ท่องเที่ยวงามๆ เห็นบ่ สะพานไม้ไผ่สเปเชียลพุ้น อยู่กลางแม่น้ำพุ้นน่ะ
จ้ะ
ยาวเลยพุ้นน่ะ เห็นบ่ เอาฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
ครบไหม เลยแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับ จังใดก็ฝากนำไอ้ซิงเกิลพิเศษนะครับ
เจอกันใหม่คลิปใหม่
ซิงเกิลพิเศษแล้วก็ไอ้เพลงพิเศษของหมิว รัชฎาพรนะครับ คิดฮอดจักจั่น
ค่ะ
ก็คือว่าเอาตามกระแสนิดนึง แต่ว่าเพราะว่าแม่เย็นจักจั่นนี่แกก็เป็นหมอลำดังอีกคนนึงในวงการหมอลำของเฮา บ่มีผู้ใดบ่รู้จักวงเสียงอีสาน
แม่นค่ะ
วงเสียงอีสาน แล้วก็แม่จักจั่นนี่ลาวก็อยู่มาตั้งแต่เป็นสาวรุ่นๆ พุ้นน่ะ
ค่ะ
เป็นสาวรุ่นศิลปินที่อยู่นำกันหลายๆ ก็ดัง ดังสุคน
แม่น
จั่งพี่คำมอด ปอยฝ้าย ลูกแพร ไหมไทย แม่นกน้อย อุไรพรเนาะ พ่อยง ยายแหลม ยายจื้น พวกนี้อยู่นำกันเบิด
แม่น
วงเสียงอีสาน บัดนี้วงการหมอลำของเฮาก็เลยให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญเกาะติดสถานการณ์ เพราะว่าแกไปแบบด่วนๆ เนาะ แกไปแบบด่วนๆ แบบบ่ได้สั่งบ่ได้ลาเลย เว้าง่ายๆ ซะ
แม่น
คือมื้อที่แกลง
เสียงคือจังน้อง เสียงคือจังป๊อปแหม
ครับ บัดนี้
เสียงนางเอก
บัดนี้น้องหมิวก็เลยได้มาถ่ายทอดตรงนี้
ค่ะ
ให้พี่น้องเฮา น้องป๊อปชลิตาบ่ ป๊อปใด
เสียงคือจังป๊อป ป๊อปชลิตาคล้ายๆ
ที่เสียงขึ้นนุชวิลาวัลย์น่ะแหม แม่นบ่
อ๋อ
คล้ายๆ กันนะ ไม่ใช่ ป๊อปชลิตาอยู่ประถมบันเทิงศิลป์บ่ได้มาดอก ลาวอยู่ประถม
เพิ่นพากันไปหาหม่องกางเต็นท์ได้นี่หนูว่า
ใส่ กางเต็นท์หยังนี่ก็รอบๆ นี่เด้ หม่องกางเต็นท์
เออ แล้วก็จะ
นี่ หลังเวทีก็อยู่นี่ตั๊ว
แต่ว่าเพิ่นก็สิพาอยู่ไปไกล แล้วนี่ก็ได้ตัวนี้
เอานี่ล่ะ สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องเฮาก็ฝากนำเด้อ ซิงเกิลพิเศษ บทเพลงพิเศษ คิดฮอดจักจั่น ถ่ายทอดโดยหมิว รัชฎาพรนะครับ สิลงทางช่องใดนั่น เดี๋ยวค่อยติดตามอีกเทื่อนึงก็แล้วกันพี่น้องนะครับ เป็นผลงานเพลงที่กินใจ แล้วก็เป็นผลงานเพลงที่ฟังแล้วน้ำตาไหลแน่นอนนะครับ เพราะว่าศิลปินหมอลำของเราก็ นะครับ นี่ละซอยกันร่วมไว้อาลัย เฮากะแสดงออกอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เอาฝากพี่น้องเฮานำกันแล้วกัน ฝากติดตามนะครับ น้องหมิว รัชฎาพรนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้นะครับ นี่ล่ะเก็บบรรยากาศหลังฮ้านมาฝากนะครับพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนผู้ใดสร้างรายได้ใหม่เด้เนาะ <laughs> อ่อนซ้อนผู้สร้างรายได้ใหม่ได้เด้เนาะ
สู้ๆ ต่อไปแล้วก็ได้อีก
เนี่ยนะครับ บทเพลงทุกบทเพลง บทเพลงที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา บ่ว่าสิเป็นทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือว่าจะเป็นสาวน้อยอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ก็สิได้มาสร้างสรรค์ผลงานอยู่บนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรา กับศิลปินที่สังกัดอยู่ด้วยกับพวกเรานะครับ สังกัดอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็สร้างสรรค์บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละครับพี่น้อง อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สร้างสรรค์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ล้วนแล้วแต่เป็นองค์กรเดียวกัน ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่สร้างขึ้นจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งนั้นนะครับ นี่แหละพี่น้องเห็นการทำการทำงานแบบขมักเขม้นวันนี้พวกเรานะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ถึงสิแดดสิลมปานใด สิฝนตกจั่งใดกะเฮ็ดงานเพื่อผลงานให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชม อยู่แบบนี้ โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย <laughs> ตกใส่หัวข่อยซะ <laughs> ครับผม โอ้ย พุ้นน่ะ อยู่เทิงๆ พุ้นน่ะ ผู้เฮ็ด ผู้สร้าง ผู้แปลง เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องเฮาฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง กดติดตามทางช่องนันทพงษ์ลำเพลินโชว์ Official ให้นำแน่ก็แล้วกัน สำหรับพี่น้องเฮาที่ชมประจำ ที่กดติดตามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันครับ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ค่ำนี้มาชมหมอลำด้วยกัน สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่สามแยกพระองค์บ่ สามแยก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ